จินตนาการของการออกแบบสร้างสรรค์ไม่มีขีดจำกัด Lumina สร้างสรรค์ทุกผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองโลกแห่งจินตนาการ สู่โลกของความเป็นจริง LuminaPC ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยมาตรฐานยุโรป และวัตถุดิบเกรด A ชนิดเดียวกับที่ใช้ผลิตไฟหน้ารถยนต์ จึงแข็งแรงทนทาน สามารถนำมาใช้ทดแทนแผ่นโปร่งแสงไฟเบอร์กลาส ด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม LuminaPC มีรูปแบบและเฉดสีให้เลือกมากมาย สามารถนำมาใช้ตกแต่งภายในและภายนอกอาคารได้อย่างสวยงาม อาทิ กันสาดอาคาร ที่อยู่อาศัย หลังคาโรงจอดรถ โรงงานขนาดใหญ่ หลังคาสะพานลอย งานขึ้นรูปต่างๆ และงานตกแต่งภายในทั่วไป LuminaPC แผ่นโพลีคาร์บอเนต มีทั้งแผ่นลูกฟูกมาตรฐาน และแผ่นลูกฟูกเคลือบสีมุก LuminaPC คงทนต่อทุกสภาพอากาศ ความร้อน น้ำหนักเบาติดตั้งง่ายและรวดเร็ว แข็งแรงกว่ากระจก 250 เท่า ทนกว่าอะคริลิกและไฟเบอร์กลาส ความยาวมาตรฐาน 6 เมตร และผลิตได้ยาวตามความต้องการ สวยงามแบบไร้รอยต่อ